ฝากเรียนไปนะครับท่านที่จอดรถผิดที่นะครับบริเวณขาวแดงห้ามจอดนะครับขาวแดงห้ามจอดนะฮะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร
ช่วยขยับรถด้วยครับ
คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
นะครับท่านกำลังทำผิดกฎหมายจราจรอยู่นะครับ
ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอ
เดินไปกับพี่น้องที่มาจับจ่ายใช้สอยบริเวณตลาดนัดนะครับผม นะ ขอความกรุณานะครับ ทุกท่านนะครับที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มานะ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินของท่านด้วย
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร
ให้ ชักกุญแจออกทุกครั้งนะครับให้ชักกุญแจออกทุกครั้งนะครับ
คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
นะครับและขณะนี้เนี่ยมีฝนตกลงมานะครับ
ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ
ขับรถก็ให้ระมัดระวังนะครับตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ
คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอ
เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผม นะ สถานีตำรวจภูธรหนองหญ้าไซนะครับ พร้อมที่จะรับใช้นะครับ แล้วก็แสดงความเป็นห่วงไปกับทุกท่านด้วยนะครับ บริเวณเส้นขาวแดงนะครับอย่าพยายามจอดเลยครับเพราะว่าผิดกฎหมายนะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม
ผิดกฎหมายจราจรนะครับ
ในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
ท่านที่นำรถมอเตอร์ไซค์มานะครับชักกุญแจทุกครั้งนะครับ
ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้า
ป้องกันรถหายนะครับผมเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ